น้อยรอดกัน
แจ๊ะ แจ๊ะ
โลเทค สวัสดีครับ สวัสดีพี่รักแฟนหนองแวงที่รักและเคารพทุกท่าน อ่ะสวัสดีพี่ป้าไอ้น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ สวัสดีแมวมองโปนคลุกคลุกคนเดียวมีกระเมนบอ ฮัลโหลฮาวอายูมีฝรั่งเลยเนาะ กราบขอบพระคุณไปทางอาจารย์สุบินครับ ขอบคุณพี่ประเกียรตินะถ้าผิดชื่อขอไปคุณปวีนาคุณพิทักษ์คุณเนตรนภาครับ ในงานทำบุญอุทิศครับ อาจารย์ชานนท์ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันขอบคุณแม่ครัวสาวสวยด้วยมาเอามาฟังต่อแล้วกัน ในด้านภาพยนตร์คืนนี้เรามีความมันนะรีบมาแล้วมีเสียงหัวเราะด้วยเด้ออ่ะรีบมารีบมา อย่าลืมมีงานทุกครั้งต้องการภาพยนตร์อย่าลืมมันทวันด้วยเหมือนถ้าอาจารย์โทรไปเราก็มาทันทีอาจารย์ติดต่อไว้หลายเดือนเด้อนี่อย่างนี้ถึงไม่พลาดนะฮะ ขอบคุณแฟนทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณไปทางแม่ครัวสาวสวยที่ยกอาหารอร่อยทานด้วย อ่ะฟังลูกทุ่งก่อนอาจารย์ ผมมอบไปทางคนที่มีหนวดทุกคนอ่ะใครมีหนวดบ้างในบ้านหนองแวง ผมมีโอ้ ไหนดูที่หนวดสวยไหม เขาบอกมีหนวดเดี๋ยวต้องป้องกันบ่อยๆ เอาน้ำมันหมูไทยเยอะๆมันจะแค่ได้ขึ้นดำๆโอ้น้ำมันหมูก็เหม็นสิจริงไหมอาจารย์จริงค่ะ
หนวด ที่รัก ฉันรักฉันรักคุณมีหนวดหนวดคุณเท่ เท่เหลือหลายมองทางใดใจฉันเต้นทุกที หนวด น่ารัก น่ารักน่ารักยิ่งนะนี่ปล่อยเอาไว้หนวดอย่างนี้เชื่อฉันสิมันจะกะที่หัวใจ หนวดคุณนะจึงดำดำดำงามคมคำหนวดคุณดำไม่เหมือนใคร หนวดดำเป็นที่อยากให้ที่เหลือใจอยากตัดหนวดคุณไว้ ซุกไว้ในใต้หมอน หนวด ที่รัก ฉันรักฉันรักคุณแน่นอนโปรดจำไว้อย่าให้ใครถอนรักอาจขาดตอน ถ้าคุณให้ใครถอนหนวด
อ่ะคึกคักสามช่าแบ่งรำวง ใครจะเปิดฟอร์คนแรกมาเลย
หนวด ที่รัก ฉันรักฉันรักคุณมีหนวดหนวดคุณเท่ เท่เหลือหล นมองครั้งใดใจฉันเต้นทุกที หนวด น่ารัก น่ารักน่ารักยิ่งนะนี่ปล่อยเอาไว้หนวดอย่างนี้เชื่อฉันสิมันจะกัดที่หัวใจ หนวดคุณนะช่างดำดำดำงามคมคำหนวดคุณดำไม่เหมือนใคร หนวดดำที่พี่อยากขยี้เหลือใจอยากตัดหนวดทิ้งไว้ ซุกไว้ในใต้หมอน หนวด ที่รัก ฉันรักฉันรักมันแน่นอนโปรดจำไว้อย่าให้ใครถอนรักอาจขาดตอนถ้าคุณให้ใครถอนหนวดโปรดจำไว้อย่าให้ใครถอนรักอาจขาดตอน ถ้าคุณให้ใครถอนหนวด
อ่ะไปแล้วคนมีหนวดครับถ้าไม่ถูกใจขออภัยด้วยอย่าลืมมีงานทุกครั้งอย่าลืมนันทวันด้วยนะในบกสจังหวัดสุรินทร์ท่านโทรไปก็ได้ครับศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า ห้า เก้า มาฟังเขมรบ้านผมบ้างโมเฮยกระตรึมมีเขมรไหมนี่ มีเออ
มีที่หนึ่งเลี้ยงกระมัมทองทำไม ทำมีที่หนึ่งตะโกนไตรแม่สะอาดทำมีที่หนึ่งละเงียดแรงตบบาดละแม่เฮามามัดกังหอกแม่กังหอกเอา เออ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  มีที่หนึ่งอีสีไปมันเลี้ยงจานทำมีที่หนึ่งมันแดลบานดำใบ ทำมีที่หนึ่งนะเด็กกรอกก็ไงนะแม่จีสักไงสติโตสติโต เออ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  มันโกนไตรอันจะคลังนะปัดดาวทาเวียเธอได้ไอ้ยะมีที่หนึ่ง ถ้าเรื่องปากแกนี่ตุกออยเวียมันคือเธอตาเธอเงี้ยถ้าเรื่องปากแกนี่ที่หนึ่ง มาไงมาไงไงยืมได้แต่โทรศัพท์นะเซลฟี่นะเซลฟี่แต่โทรศัพท์แม่เข้าน้องสลับ อีกทีหนึ่ง เออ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  เออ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  มีที่หนึ่งนะสาตราสาตรอง แต่มีที่หนึ่งตะก ลดาโชกี ทำมีที่หนึ่งนะโพสรูปเซ็กซี่นะโชว์กันละเคลียมันเนี่ยมวยมันเนี่ยมวยเออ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  มีที่หนึ่งเนียงกระหม่อมทอมทำไม ทำไมที่หนึ่งนะโกนไตรแม่ตา มีที่หนึ่งละเงียลังก็บานละแม่เฮามามันจังหอกแม่จังหอกเอา เออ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  มีที่หนึ่งสีไปมาเลี้ยงจานทำมีที่หนึ่งมันแดดบานจำใบ ทำมีที่หนึ่งนะเด็กกรอกก็ไงละแม่กี่สักไงสดีโตสดีโตเออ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  មានកូនស្រីអន់ចិត្តខ្លាំងណាស់បដៅថាជាធ្វើតាក់ចង់តាក់មីទីនឹង ថារឹតបកែកនេះទុកអយវាមិនគេធ្វើការធ្វើងារថារឹតបកែកនេះទីនឹង មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃញញឹមដាក់ទៅទូរស័ព្ទណាសេលហ្វីណាសេលហ្វីណាទូរស័ព្ទអាម៉ែងហៅនងស្លាប់ មីទីនឹង អឺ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  អឺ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  ចុះពីទីនឹងនៅតាងត្រៃសាត្រង់ ទីនឹងតកលដាជោគី ทำไมที่หนึ่งนะโพรูปเซ็กซี่นะโชว์กันลับเคลียมันเนี่ยมวยมันเนี่ยมวยเออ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  เออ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 
อ่ะ สตรึมบ้านผมนะครับถ้าไม่ถูกใจขออภัยด้วยขอบคุณอาจารย์นะอาจารย์สุบินครับฮะคุณคุณพี่ประเกียรตินะพี่ปวีนาคุณพิทักษ์นะครับคุณเนตรนภาด้วยขอบคุณคณะลูกหลานที่ไม่ได้เอ่ยนามนี่นะ มาฟังเพลงที่มีความรักสักเพลงดีไหม ใครมีความรักบ้างชูมือดูหน่อยสิโอ้โหนี่ เขาบอกความรักเนี่ยต้องจูนหัวใจเข้ากันไว้ สองคนมองตากันไว้ดีไหมอาจารย์ ไอ้ยุ่งอาจารย์อยู่เรื่อยเลย
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้ายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เเจ้าได้คือกัน ครองหักสองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองหยังสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจังใดน้อความหัก ปานถึกกับดักหัดหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ อ้ายคงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งเด้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองในยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่างตั้งเจ้าก่ออยู่เถียงนา เบิ่งเขาย่างผ่านไป
มา
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด
เพชรดีปานใด
เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองหยังสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองหยังสากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้า หลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง
อ่ะฟังแล้วซึ้ง
พี่แหลมพี่แหลมนำแน่นำแน่ หนาวแล้ว เอามาแก้หนาวหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ ที่สนใจด้านเสียงเพลงของเราอย่าลืมมีงานทุกครั้งอย่าลืมบรรทวันด้วยในบกสจังหวัดสุรินทร์ศูนย์สี่สี่ห้าหนึ่งสี่เก้าสองครับ มาเรามาคึกคักกันหน่อยฟังเศร้าไหม
คนเขาก็รู้จักดีหน้าตาอย่างนี้ทรงผมฟรีตายคนเขาก็รู้จักกันบิดรถเสียงดังไอจอดไม่มีใคร แต่งตัวแฟชั่นมาแรงรองเท้าสีแดงอีกข้างสีไรวะ ใจมันก็ชอบสุขสนมีแฟนก็หลายคนอันนี้ต้องเข้าใจ เรียนมันก็ทุกวิชาแต่ก็ยังค้นหาตัวเองก็ไม่ได้ ทำมาก็ทุกวิธีบทเรียนก็ที่มีแต่ว่ามันไม่ให้ เรียนเลยไม่ตั้งใจเรียนขีดขีดเขียนเขียนโอ้ยจะมันตรงไหนวะ ไปไปที่ชอบดีกว่าแบบว่าร้องสกาเต้นกังนำสไตล์ จะเอายังไงจะเอาอะไรมาหยุดใจของจอด ไม่ชอบไอ้ใจฟอดฟอดเพราะใจของจอดไม่จงไม่ชอบให้เหมือนคนอื่น ก็จอดเป็นตัวของจอดเป็นใจของจอดอย่ามาชี้นู่นชี้นี่บังคับไอ้ฝืนนะ ก็จอดเป็นตัวของตัวเอง ก็จอดมันชอบความคลื่นเครงทำไมไม่เข้าใจจอ
อ่ะเข้าใจจอหน่อยสิ
ดทำไมไม่เข้าใจจอดทำไมไม่เข้าใจจอดวะ จอดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นท่าเมียจอดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จอดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักทีจอดอยากจะร้องจะร้องจะร้องสักทีแบบนี้สไตล์ของจอด ทำไมไม่เข้าใจจอดวะ อะไรวะ ไม่เข้าใจจอร์จเลยอ่ะ ฮะ เรียนมันก็ทุกวิชาแต่ก็ยังค้นหาตัวเองไม่ได้ ทำมาก็ทุกวิธีบทเรียนก็ที่มีแต่หัวมันไม่ให้ เรียนเลยไม่ตั้งใจเรียนขีดขีดเขียนเขียนโอ้ยจะมันตรงไหนวะ ไปไปที่ชอบดีกว่าแบบว่าร้องสกาเต้นกังนำสไตล์ จะเอายังไงจะเอาอะไรมาหยุดใจของจอด ไม่ชอบให้ใจฟอดฟอดฟอดใจของจอดก็ถึงไม่ชอบให้เหมือนคนอื่นนะ ก็จอดเป็นตัวของจอดเป็นใจของจอดอย่ามาชี้นู่นชี้นี่บังคับให้ฝืนนะ ก็จอดเป็นตัวของตัวเอง ก็จอดมันชอบความคลื่นเครง ทำไมไม่เข้าใจจอด ทำไมไม่เข้าใจจอด
เออเข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจจอด จอดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นชานี้จอดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จอดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักทีจอดอยากจะร้องจะร้องจะร้องสักทีแบบนี้สไตล์ของจอด จอดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นชานี้จอดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จอดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักทีจอดอยากจะร้องจะร้องจะร้องสักทีแบบนี้สไตล์ของจอดทำไมไม่เข้าใจจอด
โอ้ ช่วงนี้กำลังเพลงของเราอยู่นะครับในช่วงเย็นๆค่ำๆนะฮะ เรียนท่านเจ้าภาพเขาจะหยุดเสียงเพื่อทำพิธีมาบอกด้วยเด้อ ขอบคุณแม่ครัวสาวสวยนะที่ให้ยกอาหารอร่อยเราทานด้วย ขอบคุณครับอย่าลืมมีงานทุกครั้งต้องการภาพยนตร์เพื่อความยิ่งใหญ่ศักดิ์ศรีนะฮะคุ้มค่ากระตังของท่านอย่าลืมนันทวันครับในบขสจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สองครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม ห้า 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 เก้าด้วยนะฮะ ขอบคุณอาจารย์สุบินอีกครั้งครับขอบคุณคุณประเกียรติฮะคุณปวีนาคุณพิทักษ์คุณเนตรนภาครับและคณะลูกหลานด้วย ที่ให้เกียรตินันทวันภาพยนตร์ครับ ฟังเพลงเบาๆที่มีความหมายเหมือนกัน เขาบอกจะฮักเจ้าจนสุดหัวใจ
จะเจ็บกี่ครั้งจะซ้ำก็เชิญได้เลยจะเหยียบและเย้ยไม่เคยจะคิดเปลี่ยนใจก็ใจดวงนี้ไม่มีเหลือที่ให้ใคร หมดที่ห้องหัวใจ ให้เธอผู้เดียวจะเจ็บกี่หน ก็ทน ไม่เคยหยุดรักมอบใจพักดีซื่อตรง มิมีเสื่อมคลายขอแค่ให้เธออย่าเดินหนีลาจากไกล ถึงเจ็บเพียนตายจะไม่เรียกความสงสาร เรามีหลายสี เขาว่านารีมีหลายใจ แต่เธอรู้ไหมใจฉันมีใจ เดียว ทุ่มเทให้เธอถึงเธอจะมองว่าไรค่า พอสุขอุราแม้มันจะทุกข์และขมขื่น อยากให้เธอรู้ว่าในใจ มันสะอื้นได้แต่กล้ำกลืนเธอรู้ไหม จะรักเธอจน สิ้น ใจ บอกและย้ำชัดๆให้เธอได้รู้จะทนสู้ เพื่อเธอไม่เคยนอกใจ หากเธอมีใครหลายคน ฉันยอมรับได้ แค่เหลือฉันเป็นคนสุดท้ายในใจ ก็ พอ
ผลงานเดือนเพ็ญนะครับใหม่ล่าสุดมอบให้ทุกท่านแล้วกัน
เรามีหลายสีเขาว่านารีมีหลายใจ แต่เธอรู้ไหมใจฉันมีใจ เดียว ทุ่มเทให้เธอถึงเธอจะมองว่าไรค่า พอสุขอุราแม้มันจะทุกข์และขมขื่ อยากให้เธอรู้ว่าในใจ มันสะอื้น ได้แต่กล้ำกลืนเธอรู้ไหม ทุ่มเทให้เธอถึงเธอจะมองว่าไรค่า พอสุขอุราแม้มันจะทุกข์และขมขื่น อยากให้เธอรู้ว่าในใจ มันสะอื้น ได้แต่กล้ำกลืนเธอรู้ไหม จะรักเธอจนสิ้น ใจ
ครับขอบคุณครับขอบ